สวัสดีครับ ผมช่างเดี่ยวครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถขุด U17 นะครับ อาการก็คือ อุปกรณ์ทำงานไม่มีแรงนะครับ อาร์มบูม นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำการตรวจสอบแล้วนะครับ ก็คือเป็นที่ปั๊มนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนปั๊มไปนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการวัดแรงดันปรับตั้งค่าให้อยู่ในค่าที่กำหนดจากโรงงานนะครับ ตอนนี้ใส่ปั๊มไปใหม่แล้วก็เหลือแค่ประกอบเฟอร์นิเจอร์ นะครับ